เมนูมันฉาบรังนก เมนูทอดกรอบ กินเพลินๆ ฟินไม่มีเบื่อ สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรก นำมันม่วงมาซอยให้เป็นเส้นๆ แล้วนำไปทอดจนกรอบ พอเหลืองกรอบได้ที่แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ นำกระทะขึ้นตั้งไฟปานกลาง ใส่น้ำเปล่าลงไปตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน และใส่แบะแซลงไป คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดี หลังจากนั้นก็นำมันม่วงที่เราทอดเตรียมไว้คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จจ้า เสร็จแล้วก็มาจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเมนูมันฉาบรังนก กินเพลินจนไม่อยากจะแบ่งใครเลยจ้า กินไม่หมดสามารถเก็บใส่กล่องหรือกระปุกแล้วปิดให้แน่น ไว้กินได้อีกเป็นอาทิตย์เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำ อย่าลืมส่งรูปมาอวดกันบ้างนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ AJ ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ